แล้วแม่มาท้ายเรือแล้ว
มันชนเรือเว้ย สีเรือติด
มาเร็วคนละตัวเห็นเปล่าบอกแล้ว คนละตัวเร็วแม่ลง รอได้
ตัวนี้มีสี ตัวเดิมตัวเดิม
เฮ้ยตัวเล็กอ่ะ
นี่ลงคนเดียวด้วยดูดิโอ้
ใครอะ
พี่ตุ้ย
ว่ายไปเลย
อ้าวไม่ใช่พี่อ้อยนี่นี่พี่ตุ้ยอยู่นี่ เฮ้ยชนเรือชนเรือ
พี่ตุ้ยแล้ว
เฮ้ยชนเรือโอ้ยไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้มุน
ไปเลี้ยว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  พี่ตุ้ยครับพี่ตุ้ยไปซ้ายพี่ตุ้ยไปซ้าย
จะหัวเราะบอลอีก
พี่ตุ้ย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 
ซ้ายซ้าย
ไปทางซ้าย
พี่พี่เจ็บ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 
ตีแต่
โอ้โหเฮ้ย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 
วนกลับมาแล้ววนกลับมาแล้ว หันหัวกลับมา
อาจารย์พี่เนี่ยอาจารย์พี่ต้อเนี่ยชื่อดัสตี้เป็นคนเอาคนดำน้ำมาเมืองไทยนะ ดำน้ำทั้งหมดในชีวิตสามสิบแปดปี เจอฉลามวาฬปีที่สามสิบเจ็ดของที่ไทยทริปสุดท้ายป่าก็เจอทริปสุดท้าย ไปกันนะดอนเนี่ยไปกันนะดอนเนี่ย แกเจอมาหมดเลยนะพี่ฉลามวาฬแกไม่เคยเจอ
พี่จะเป็นลูกศิษย์ที่โดนนะดอน
ปากมันก็ใหญ่
นั่นน่ะตกใจออกไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ ตัวใหญ่เนาะ
น้ำมันมานี่พอดี
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
วนเข้ามาแล้วครับ ไม่ไม่ไม่สีหัว ข้างตัวเขาขูด ไม่ไปครับว่ายเข้ามาแล้ว
โอ้ย
ได้กี่ช็อตละ
ปากตัวเบลอเลย ถ่ายวิดีโอ
ถ้าเกิดว่ายว่ายไปแล้วแม่งมือมันโผล่ในปาก